คุณพ่อคะ หนูอยากได้ของเล่นฮาโลวีนค่ะ
ได้ลูกได้ เดี๋ยวพ่อไปซื้อมาให้นะ เอาไปเลยลูก
แล้วใครจะได้ใส่ก่อนคะคุณพ่อ
เลือกเอาว่าใครจะใส่นะลูก
งั้นให้พี่ปิ่นใส่ก่อนก็ได้
ฮะ ให้พี่ปิ่นอะไร หนูเป็นน้อง หนูก็ต้องเล่นก่อนสิลูก
ทำไมเจ้าไม่สรรเสริญข้าปิ่นมุก เจ้าไม่เกรงกลัวต่อตรีศูลแห่งบาปหรอ
แล้วจะให้หนูเล่นอะไรล่ะคะ ให้น้องเท่อยู่คนเดียว
อย่าโอหัง ปิ่นมุกจะไปไหนก็ไป
เฮ้ยใกล้ฮาโลวีนละ มีแต่หนังฮาโลวีนนะเนี่ย นั่นสิ อยากได้ของเล่นฮาโลวีนจัง ทำยังไงถึงจะได้ของเล่นฮาโลวีนเลอ เธอก็ไปขอพ่อสิใบหยก ปะไปขอคุณพ่อซื้อของเล่นฮาโลวีนกัน ตอนนี้พ่อน่าจะอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยนอนางนอนางบางคืนนั้นนอนฝันตั้งทาบางคืนนั้นนอนฝัน
เอาคุณพ่อ
เอาอะไรลูก
คุณพ่อคะ หนูอยากได้ของเล่นฮาโลวีนค่ะ ใช่ค่ะ ซื้อมาให้หนูด้วยนะคะ
อ้าว อยากได้ของเล่นฮาโลวีนเหรอลูก ได้ลูกได้ เดี๋ยวพ่อไปซื้อมาให้นะ เดี๋ยวพ่อขี่รถไปก่อน
คุณพ่อไปซื้อของเล่นมาให้แล้ว คุณพ่อรักลูกเท่ากันแล้วสินะ
อ่า มาแล้วลูก
ว้าว
ชุดฮาโลวีนที่หนูอยากได้ใช่ไหม เอาไปเลยลูก อันนี้ลูก
เย้
เอาไปเลยลูก ชุดผีฮาโลวีนนะลูกนะ
แล้วใครจะได้ใส่ก่อนคะคุณพ่อ
เลือกเอาว่าใครจะใส่นะลูก เล่นเลยลูก
งั้นให้พี่ปิ่นใส่ก่อนก็ได้
ฮะ ให้พี่ปิ่นอะไร หนูเป็นน้อง หนูก็ต้องเล่นก่อนสิลูก นะ ปิ่นมุกเอาให้น้อง
จงสรรเสริญข้าซะ
ใบหยก นี่เธอเป็นตัวอะไรเนี่ย
ทำไมเจ้าไม่สรรเสริญข้าปิ่นมุก เจ้าไม่เกรงกลัวต่อตรีศูลแห่งบาปหรอ
เออช่างมันเถอะ ให้ฉันใส่ด้วยได้แล้ว
หุบปาก
ให้ฉันเล่นด้วยสิใบหยก
เฮ้ย
เอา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 ทะเลาะอะไรกันเด็กๆเออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก
ก็น้องนะสิคะ ไม่ยอมให้หนูเล่นตีศูนย์ด้วย
อ้าว ก็ตีศูนย์แห่งบาปนะ มันเหมาะ สำหรับผียมทูตผีฮาโลวีนแค่คนเดียวไงลูก หนูน่ะไม่ต้องเล่น ให้น้องเขาเล่นไปเป็นพี่นะรู้จักเสียสละบ้างสิ
แล้วจะให้หนูเล่นอะไรล่ะคะ ให้น้องเท่อยู่คนเดียว
อย่าโอหัง ต่อผู้ที่ถือตรีศูลแห่งบาปต่อหน้าฉัน ปิ่นมุกจะไปไหนก็ไป
อืมถ้าปิ่นมุกไม่เดินออกไปนะ ป่านนี้คงได้ลิ้มรสประสงค์ของพระเจ้าแล้ว
เอเมน
<laughs>
คุณพ่อไม่ให้เล่นชุดผีฮาโลวีนเลย พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเลยเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะลูก
ก็คุณพ่อน่ะสิคะ ซื้อชุดผีฮาโลวีนมาไม่ให้หนูเล่นด้วย แต่ให้น้องเล่นคนเดียวค่ะ
ฮะ ชุดผีฮาโลวีนที่มีตีศูนย์แห่งบาปนะหรอ เล่นของเท่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะคุณแม่ คุณพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้ว
ฮะ รักลูกไม่เท่ากันแบบนี้ เดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
พ่อคะหนูหิวข้าวแล้วค่ะ
เอาชุดก็ยังไม่เปลี่ยนใบหยก นี่ก็ยังไม่เที่ยงเลยนะ รอให้เที่ยงก่อนค่อยกินนะลูกนะ
นี่เจ้าไม่รับฟังคำสั่งของข้าอย่างนั้นเหรอ
ผีฮาโลวีน
เจ้ารู้ไหมว่าตีศูนย์แห่งบาปน่ะมันสร้างเพลิงโลกันได้
เพิงอะไรไม่รู้แหละ แต่ถ้าพ่อไม่ให้เงินหนูไปซื้อกับข้าวหนูก็ไม่ได้กินน่ะ
ค่ะพ่อ
นี่คุณ
อ้าว อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าคุณซื้อชุดผีฮาโลวีนให้แต่ใบหยกใส่น่ะ
เอ้า ก็ชุดผีฮาโลวีนน่ะ มันมีแค่ชุดเดียวไงคุณที่ร้านน่ะ ผมก็ต้องให้ใบหยกใส่สิ เพราะใบหยกแหละเป็นลูกคนเล็ก
งั้นคุณก็ให้ปิ่นมุกเล่นบ้าง จะให้ใบหยกเล่นตีศูนย์แห่งบาปคนเดียวหรือไง
ใบหยก พ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะ ในนามของยมทูตขอตอบว่าพ่อทำผิดมากๆเลยค่ะ พ่อทำผิดแบบไม่เกรงกลัวต่อบาปเลยค่ะ แบบนี้พ่อสมควรจะโดนเพลิงโลกันค่ะ
ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะลูกที่พ่อทำแบบนี้นะ เอางี้ พ่อขอสัญญาว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันนะลูกนะ ให้โอกาสพ่อเถอะนะ นี่เป็นครั้งแรกของพ่อเลยที่พ่อทำผิดต่อหนูนะปิ่นมุก
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
หนูยกโทษให้พ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องให้หนูเล่นตีศูนย์และให้หนูสร้างพึงโลกันนะคะ
ได้ลูกได้ เดี๋ยวพ่อจะให้หนูปล่อยเพลิงโลกันนะลูกนะ
อืม ดีแล้วล่ะคุณ
ปิ่นมุก เธอใช้เพลิงโลกันเลย
ใครเขาจะหล่นแบบเธอละใบหยก แต่ฉันน่ะจะอัญเชิญปีศาจจากขุมนรก
นี่เธอ summon ปีศาจได้เหรอปิ่นมุก
ไม่ใช่แค่ summon ปีศาจนะใบหยก แต่ฉันน่ะยังปล่อยแบบนี้ได้ด้วยเฮ้ย
โอ้